ดีกว่าว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ประเด็นเกี่ยวข้องกับสุขภาพของคิมจองอึนความเป็นอยู่นะฮะตกลงยังมีชีวิตอยู่ไหมหรือว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ยคิมจองอึนเนี่ยนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้เริ่มต้นจากไหนย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นจริงๆที่ทำให้คนเริ่มพูดถึงกันก็คือเมื่อประมาณต้นสัปดาห์ที่แล้วนะฮะมาจากทางสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ครับ รายงานอ้างแหล่งข่าวว่าทางหน่วยข่าวกรองสหรัฐกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับรายงานที่บอกว่าคิมจองอึนเนี่ยไปเข้ารับการผ่าตัดด้วยเหตุผลด้านสุขภาพแล้วพอผ่าตัดเสร็จอาการก็ยังไม่ดีขึ้นคือเหมือนกับร่อแร่ร่อแร่เนี่ยนะฮะก็ยังไม่ถึงกับเสียชีวิตทีนี้ก็ยังไปสอดคล้องกับรายงานของทางสำนักข่าวที่มีชื่อว่า เอ็น เค News ซึ่งสำนักข่าวนี้ครับ เอ็น เค News เนี่ยนักข่าวส่วนใหญ่เป็นอดีตชาวเกาหลีเหนือที่แปรพักมายังเกาหลีใต้เพราะฉะนั้นในเรื่องของแหล่งข่าวก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะครับก็มีแหล่งข่าวมีคนรู้จักยังคงอยู่ในเกาหลีเหนือส่งข่าวคราวมายังเกาหลีใต้เหมือนกันปรากฏว่าสำนักข่าว เอ็น เค News เนี่ยนะครับในช่วงเดียวกันกับที่ ซี เอ็น เอ็น รายงาน เอ็น เค News บอกว่าคิมจองอึนฮะไปเข้ารับการผ่าตัดทั้งเกี่ยวกับระบบหัวใจและก็ระบบหลอดเลือดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สิบสอง เมษายนถ้าเป็นไปตามรายงานข่าวของ เอ็น เค News จริงๆนั่นก็หมายความว่า หนึ่ง วันหลังคิมจองอึนปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งสุดท้ายวันถัดมาคิมก็ไปเข้ารับการผ่าตัดเนื่องจากว่า สุขภาพของคิมเนี่ยอาการเริ่มส่อแววไม่ค่อยดี มาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วครับเนื่องจากหลากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่จัดเรื่องของความอ้วนแล้วก็การทำงานหนักเกินไปคิมจองอึนเองอายุจริงๆเพิ่งจะสามสิบหกปีนะครับแต่ว่าด้วยเรื่องของพฤติกรรมก็อย่างที่เห็นฮะสูบบุหรี่จัดเดินทางไปต่างประเทศนะฮะไปเจอกับทรัมป์ที่สิงคโปร์ที่เวียดนามก็จะเห็นภาพฮะมีคิมจองอึนเนี่ยต้องพัก ไปสูบบุหรี่อยู่บ่อยๆไหนจะเรื่องของพฤติกรรมการกินไหนจะเรื่องของน้ำหนักนะฮะสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยจากรายงานบอกว่ามากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมนะครับแล้วในรายงานเองของ เอ็น เค News เนี่ยนะฮะก็บอกว่าหลังจากที่คณะแพทย์ครับได้ทำการประเมิน สภาพของคิมจองอึนแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าอาการเริ่มดีขึ้นคุณหมอส่วนใหญ่ก็เดินทางกลับนะฮะไปยังกรุงเปียงยางตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนแล้วก็เหลือหมอแค่บางคนเอาไว้เฝ้าระวังอาการของคิมต่อจากนี้เท่านั้นในช่วงพักฟื้นนะครับจากข่าวทั้งหลายทั้งปวงที่มีรายงานออกมาในช่วงประมาณสักเกือบเกือบสองสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ก็มีนักข่าวครับเอาเรื่องนี้แหละหยิบยกไป ถามคนที่สนิทสนมนะฮะแล้วก็เคยพูดคุยกันมาบ่อยๆนะนั่นก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนั่นเองนะฮะระหว่างที่ทรัมป์เนี่ยแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ที่ทำเนียบขาว นักข่าวก็ถามทรัมป์ว่าตกลงกระแสข่าวเกี่ยวกับคิมจองอึนเนี่ยมันจริงหรือมั่วอย่างไรนะฮะทรัมป์เองบอกว่า รายงานข่าวที่ออกมาเนี่ยน่าจะไม่ถูกต้องนักนะครับบอกแค่ว่าน่าจะเป็นการไปหยิบยกเอามาจากเอกสารหลักฐานด้านข่าวกรองแบบเก่ามากกว่าไม่น่าจะเป็นข้อมูลที่อัปเดตใหม่ทรัมป์ก็ไม่ได้บอกอะไรมากนะบอกแค่ว่าตัวของสหรัฐเองนะฮะแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคิมและก็เกาหลีเหนือนะครับแล้วก็หวังว่าในท้ายที่สุดสุขภาพของคิมนะฮะจะไม่เป็นอะไรมากนะในที่สุดเนี่ยก็หวังนะฮะว่าคิมจองอึนจะปลอดภัยนี่ทรัมป์ก็อวยพรนะให้กับผู้นำเกาหลีเหนือด้วยในขณะที่นายไมค์ปอมเปโอครับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐก็มีนักข่าวถามปอมเปโอเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นข่าวรายงานข่าวเกี่ยวกับสุขภาพของคิมจองอึนปอมเปโอก็บอกว่าณจนถึงจุดนี้ตัวเขาเองรัฐบาลสหรัฐเองยังไม่สามารถบอกข้อมูลอะไรได้มากนอกเหนือไปจากว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังจับตาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดฟังแค่นี้ถ้ามันเกิดเป็นข้อมูลที่ไม่จริงหรือว่าเป็นข่าวเท็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หลายฝั่งหลายฝ่ายก็คงจะออกมาปฏิเสธแบบ อาการป่วยแล้วก็สุขภาพของคิมจองอึนโดยเฉพาะ ในขณะที่ฮ่องกงครับมีนักข่าวคนหนึ่งมีชื่อเสียงมากเลยนะฮะเป็นรองผู้อำนวยการของสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมของฮ่องกงครับชื่อว่า เอช เค เอส ที วี นะครับซึ่งเธอคนนี้เนี่ยนะฮะมีผู้ติดตามในโลกออนไลน์ก็คือในเอ่อเว่ยป๋อนะครับเหมือนกับ Twitter ของของสหรัฐเนี่ยนะฮะแต่ว่าในจีนเนี่ยคือเว่ยป๋อนะฮะมีผู้ติดตามกว่า สิบห้า ล้านคนปรากฏว่านักข่าวคนนี้เนี่ยเธออ้างว่า มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้มากๆบอกกับเธอว่าคิมจองอึนจนถึงตอนนี้น่าจะเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในขณะที่อีกรายงานข่าวหนึ่งนะฮะก็คือรายงานข่าวของสำนักข่าวในประเทศญี่ปุ่นนะฮะอ้างว่าคิมจองอึนยังไม่ถึงกับเสียชีวิตแต่ว่าตอนนี้ยังคงไม่รู้สึกตัวใดๆเหมือนกับสภาพแบบเป็นผักเนี่ยนะครับโดยรายงานข่าวนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยระบุเพิ่มเติมด้วยนะบอกว่าคิมจองอึนครับตอนที่ก่อนจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเป็นการด่วนเนี่ยกำลังเดินทางไปเยี่ยมเยียนพื้นที่ต่างจังหวัดครับปรากฏว่ารู้สึกแน่นหน้าอกแล้วก็ล้มลงไปกับพื้นหมอที่เดินทางไปด้วยกับคิมตอนนั้นก็พยายามปั๊มหัวใจแล้วก็ทำ ซี พี อาร์ นะครับรีบพาตัวคิมไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็รีบให้มีการผ่าตัดโดยด่วนแต่อาการดูเหมือนจะยังไม่ดีขึ้นก็เลยสอดคล้องกับรายงานก่อนหน้านี้อย่างที่ผมบอกไปว่าทำไมจีนถึงต้องส่งทีมผู้เชี่ยวชาญถึงต้องส่งทีมแพทย์เนี่ยมาช่วยเกาหลีเหนือเพิ่มเติมเป็นการเร่งด่วนตั้งแต่ช่วงวันเอ่อช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแบบนี้นะครับแล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งด้วยอีกข่าวหนึ่งที่เชื่อว่ามีการรายงานแล้วท่านผู้ฟังหลายท่านเนี่ยน่าจะได้เห็นนะฮะก็คือกรณีของภาพถ่ายดาวเทียมครับจากทางเว็บไซต์ สามสิบแปด North ในสหรัฐนะฮะที่เป็นประจำเลยครับเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวภายในเกาหลีเหนือด้วยการใช้ภาพถ่ายดาวเทียม ก็มีภาพล่าสุดครับอย่างน้อยๆเนี่ย สองสาม ภาพด้วยกันแสดงให้เห็นเป็นขบวนรถไฟขบวนรถไฟขบวนพิเศษที่คาดว่าน่าจะเป็นของคิมจองอึน ไปจอดอยู่ที่สถานีท่านผู้นำ ซึ่งเป็นสถานีส่วนตัวครับสำหรับสมาชิกตระกูลคิม ที่อยู่ในเมืองวอนซานเมืองตากอากาศริมทะเลทางภาคตะวันออกของประเทศโดยเป็นภาพที่เปรียบเทียบให้เห็นว่า เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนยังไม่เห็นรถไฟ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะแล้วก็ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา มีภาพรถไฟปรากฏให้เห็นจอดอยู่ที่นั่นทำให้คาดว่าอย่างน้อยๆครับคิมน่าจะพักอยู่ที่นี่ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนแล้ว จากข่าวเกี่ยวกับเรื่องการพบเห็นขบวนรถไฟของคิมจองอึนที่เมืองวอนซานที่บ้านพักตากอากาศสุดหรูนั้น เราสามารถรู้หรือไม่รู้หรืออาจจะตีความอะไรได้บ้างมาไล่เรียงกันครับท่านผู้ฟังข้อแรกก็คือว่าการเห็นขบวนรถไฟของคิมจองอึนไม่ได้เป็นการพิสูจน์ว่าคิมจองอึนเนี่ย สุขภาพเป็นอย่างไร ยังคงอยู่ดีไหมหรือว่าไม่รู้สึกตัวอย่างที่สำนักข่าวญี่ปุ่นรายงานไปก่อนหน้านี้นะครับดีไม่ดีเนี่ยมีคนตั้งสมมติฐานเหมือนกันท่านผู้ฟังบอกว่าคิมที่เดินทางไปต่างจังหวัดไปอยู่บ้านพักตอนนี้ไม่กล้าอยู่ในกรุงเปียงยางก็เพราะว่าคิมกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าเกาหลีเหนือจนถึงวันนี้จนถึงวินาทีนี้ยังคงยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าประเทศเกาหลีเหนือยังคงปลอดผู้ติดเชื้อโควิดยังคงเป็นศูนย์นะฮะถึงแม้ว่า จะบังคับให้ประชาชนเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะมีการกักตัวบุคคล ต้องสงสัยเนี่ยนานถึงสามสิบวันประเทศอื่นเขากักตัวสิบสี่วันใช่ไหมฮะเกาหลีเหนือนี่กักตัวเป็นเดือนนะฮะนานถึงสามสิบวันก็บอกว่าเนี่ยมาตรการของเกาหลีเหนือเข้มข้นขนาดนี้นะฮะเกาหลีเหนือก็เลยไม่มีคนติดโควิด สิบเก้า เอาละอยู่ที่ใครจะเชื่อไม่เชื่ออย่างไรซึ่งรายงานของฝั่งตะวันตกส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่จริงหรอกนะฮะสถานการณ์ในเกาหลีเหนือเนี่ยยังไงก็น่าจะมีผู้ติดเชื้อก็เป็นไปได้นะที่คิมจองอึนอาจจะรู้สึกกังวลกับโรคโควิด สิบเก้า แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพก็มีปัญหาอยู่แล้วถ้าเกิดติดโควิดขึ้นมาจะอาการไม่ดีเอาก็เลยอาจจะหนีออกจากกรุงเปียงยางไป อยู่อาศัยที่บ้านพักตากอากาศในเมืองท่าที่เมืองวอนซานนี้ก็เป็นไปได้ ข้อที่สองครับนะฮะข้อที่สองก็คือทำให้ มีความเป็นไปได้แล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้นว่าอย่างน้อยคิมจองอึนก็ไม่ได้อยู่ที่อื่นละนะฮะอยู่ที่เมืองวอนซานแน่ๆ ข้อที่สามครับอันนี้น่าสนใจก็คือว่าปกติแล้วในการเดินทางคิมจองอึนจากกรุงเปียงยางไปยังเมืองวอนซานเนี่ยก็มักจะเลือกเดินทางด้วยการนั่งเครื่องบินส่วนตัวครับไม่ค่อยใช้ รถไฟในการเดินทางไปยังเมืองนี้สักเท่าไหร่ก็ทำให้เราตีความไปได้อีกแหละนะฮะว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าคิมจองอึนอาจจะสุขภาพเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ดีจนกระทั่งไม่สามารถขึ้นเครื่องบินไปยังเมืองวอนซานได้อีกต่อไปก็เลยต้องใช้วิธีการนะฮะนั่งรถไฟไปแทนนะครับอันนี้คือข้อที่สามข้อที่สี่ครับ อันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่ารถไฟขบวนนั้นเนี่ยคิมไม่ได้โดยสารมาด้วยซ้ำอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ของทางการก็เป็นไปได้ที่อาจจะเดินทางมาหาคิมอาจจะเดินทางมาดูอาการของคิมจองอึนนะครับแล้วก็ข้อที่ห้า ก็มองในกรณีที่แบบว่าโอ้โหรัฐบาลเกาหลีเหนือมีการลับลวงพรางเนี่ยนะครับอาจจะเป็นไปได้ที่ ก็รู้อยู่ว่าสหรัฐโดยเฉพาะเนี่ยสำนักข่าวเอ่อสามสิบแปดนอตเนี่ยชอบมาจับตาด้วยการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมนักใช่ไหมก็เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะในเมื่อมีกระแสข่าวออกมาเยอะๆเนี่ยก็เอารถไฟไปจอดเหมือนกับลวงเอาไว้อยู่ที่เมืองวอนซานและจริงๆคิมจองอึนอาจจะอยู่อีกที่หนึ่งก็เป็นไปได้โอ้โหเราสามารถตีความได้สารพัดครับตราบใดที่เกาหลีเหนือยังไม่เผยภาพใหม่ล่าสุดของคิมจองอึนที่ทำให้คนทั้งโลกเชื่อถือได้ แล้วก็เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็มีข่าวใหม่ออกมาอีกนะฮะเป็นการออกมาให้สัมภาษณ์ของที่ปรึกษาด้านนโยบายต่างประเทศของประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้นะฮะบอกว่าจนถึงตอนนี้ครับรายงานข่าวกรองในเกาหลีใต้ซึ่งติดกับเกาหลีเหนือเนี่ย ยังคงยืนยันว่าคิมจองอึนมีชีวิตอยู่แล้วสุขภาพเนี่ยก็ยังคงเป็นไปด้วยดีนะครับก็ยังคงรู้สึกตัวดีนะครับแล้วยืนยันตรงนี้ด้วยนะฮะว่าคิมเนี่ยอยู่ที่เมืองวอนซานมาตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนแล้วแล้วก็ไม่มี สถานการณ์หรือว่าข่าวอะไรที่เรียกว่าต้องสงสัยนะฮะที่ทางหน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้สามารถไปดักไปจับข่าวมาได้แต่อย่างใดทุกอย่างยังคงปกติดีเพียงแค่คิมจองอึนไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงไปอยู่ที่เมืองวอนซานเท่านั้นแต่ในทางตรงกันข้ามเลยครับคนละเรื่องเลยเนี่ยก็คือการออกมาให้สัมภาษณ์ของทางสวสหรัฐครับชื่อว่าลินซี่แกรมเป็นสวมาจากรัฐเซาท์แคโรไลนานะครับแล้วก็ที่ผ่านมาขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกสภาคองเกรสหนึ่งในสวสหรัฐที่สายเหี่ยวมากที่สุดนะฮะเป็นคนที่ไปขยันขยอทรัมป์นะฮะเป็นหนึ่งในคนสนิทของทรัมป์มักจะไปเป่าหูทรัมป์ให้ไปก่อสงครามบ้างล่ะให้ไปเรียกว่าเผชิญหน้าไปโจมตีบรรดาประเทศที่เป็นอริศัตรูทั้งหลายลินซี่แกรมออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดอีกครับบอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ย เป็นประเทศปิดเป็นสังคมปิดเพราะฉะนั้นนะครับสหรัฐเองตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้รับข้อมูลโดยตรงแต่ตัวเขาจะช็อกหรือจะแปลกใจอย่างมากถ้าเกิดคิมไม่ตายหรือคิมเนี่ยยังคงรู้สึกตัวดีอยู่คือพูดง่ายๆก็คือว่าตัวของลินซี่แกรมเนี่ยเชื่อว่ายังไงก็ตามคิมจองอึนต้องเสียชีวิตแล้วหรือไม่ก็ต้องแบบหมดสติไม่รู้สึกตัวแน่ๆนะครับเพราะว่าใน ประเทศอย่างเกาหลีเหนือที่เป็นสังคมปิดแบบนี้ไม่มีทางที่รัฐบาลจะปล่อยให้กระแสข่าวลือเกิดขึ้นได้นานกว่าสองสัปดาห์แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือการออกมาตั้งข้อสังเกตมุมมองของสวสายเหี่ยวของสหรัฐอเมริกานะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องพึงระลึกไว้เสมอครับท่านผู้ฟังก็คือว่าเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่เรียกว่าเก็บงำความลับเก่งเหลือเกินถ้ายังจำกันได้ครับย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ตอนที่ คุณพ่อของคิมจองอึนเสียชีวิตนะครับก็คือคิมจองอิลเนี่ยตอนนั้นหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วทางการเกาหลีเหนือเก็บข่าวนี้เป็นความลับเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนานถึงสองวันนะฮะผ่านไปสองวัน คุณป้าผู้ประกาศข่าวที่เรามักจะคุ้นเคยกันดีถึงจะใส่ชุดดำออกมาร้องห่มร้องไห้พร้อมประกาศข่าวการจากไปของคิมจองอิลนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้เรามั่นอกมั่นใจว่าเกาหลีเหนือเนี่ยถ้าอยากจะเก็บบางเรื่องเป็นความลับแล้วเนี่ยเก็บเก่งแน่ๆก็อย่างเช่นเรื่องของนักศึกษาชาวอเมริกันนะครับนายออตโตวอมเบียถ้ายังจำกันได้ย้อนไปเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วนะฮะที่มีประเด็นก็คือว่าไปที่เกาหลีเหนือแล้วก็ถูกจับนะครับฐานที่ไปขโมยโฆษณาชวนเชื่อที่เป็นแผ่นโปสเตอร์ในโรงแรมนะครับแล้วก็ถูกจับกุมแล้วก็ถูกลงโทษให้ไปใช้แรงงานหนักแบบนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่า ก็อายุแค่ยี่สิบสองนะฮะแต่ว่าไม่รู้ไปเกิดอะไรขึ้นจนถึงตอนนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะฮะก็คืออยู่ในสภาพที่ไม่รู้สึกตัวสมองตายเนี่ย มีการกระทบกระเทือนทางสมองเนี่ยนะฮะนานกว่าหนึ่งปีครับหนึ่งปีกับอีกสามเดือนเกาหลีเหนือเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไม่บอกสหรัฐไม่บอกใครจนกระทั่งอาการเนี่ยร่อแร่แล้วฮะก็เลยออกมาแจ้งสหรัฐสุดท้ายก็มีการรีบรับตัวไปนะฮะไปรักษาตัวต่อที่อเมริกาแต่ก็ไม่ทันเสียชีวิตในท้ายที่สุดแล้วก็เป็นประเด็นทางการทูตการเมืองระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือพอสมควรในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ตอนนั้นเพราะฉะนั้นมาจนถึงตอนนี้ท่านผู้ฟังครับสิ่งที่เราคาดการณ์หรือว่าตั้งสมมติฐานต่างๆรายงานข่าวต่างๆที่ออกมาเนี่ย ฟังหูไว้หูครับสุดท้ายก็ต้องดูว่าเกาหลีเหนือจะว่าอย่างไรมีการเผยแพร่ภาพล่าสุดออกมาไหมภาพดังกล่าวน่าเชื่อถือแค่ไหนและที่ต้องพึงระลึกไว้ก็คือว่าอะไรก็ตามที่เกาหลีเหนือเก็บงำไว้อาจจะเป็นความลับที่เราไม่อาจล่วงรู้นะครับเอาล่ะสมมุติก็แล้วกัน สมมุติว่าเกาหลีเหนือ ต่อจากนี้เนี่ยคิมจองอึนมีปัญหา ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดไม่สามารถปกครองประเทศต่อได้แล้วใครล่ะ ใครจะมาสานต่อคิมจองอึนปกติแล้วเนี่ยนะครับสำหรับเกาหลีเหนือนับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศมา ก็จะเป็นการปกครองแบบนี้ฮะพอ คนก่อตั้งประเทศก็คือคิมอิลซุงจากไปคนต่อมาก็คือลูกชายครับก็คือคิมจองอิลพอคิมจองอิลจากไปคนต่อมาที่มาปกครองก็คือคิมจองอึนลูกชายอีกก็จะเป็นแบบนี้ฮะพ่อส่งต่อให้ลูกพ่อส่งต่อให้ลูกแบบนี้ก็มาสามรุ่นแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับโดยก่อนที่จะมีการส่งไม้ต่อก็จะมีการเตรียมความพร้อมในการมาเป็นว่าที่ผู้นำคนใหม่ด้วยอย่างเช่นกรณีของคิมจองอิลนะครับทางคิมอิลซุงก็มีการฟูมฟักมีการเตรียมตัวเนี่ยนานถึงยี่สิบปีในขณะที่กรณีคิมจองอึนอาจจะกระทันหันหน่อยนะเพราะว่ามีอาการแบบว่าจากไปก่อนวัยอันควรนะครับคิมจองอึนอาจจะเตรียมตัวได้แค่สักปีกว่าๆเท่านั้นเองมาดู ปัจจุบันฮะคิมจองอึนกับภรรยาก็คือนางรีโซจูเนี่ยมีรายงานว่าตอนนี้มีลูกด้วยกันอย่างน้อยสามคนครับแต่ปรากฏว่าคนที่อายุน้อยที่สุดเนี่ยสามขวบเท่านั้นเองแล้วก็คนที่อายุมากที่สุดอายุแค่สิบขวบเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นเอาอย่างคนโตก็ได้อายุสิบขวบคงจะมาปกครองประเทศไม่ได้ในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นทางผู้เชี่ยวชาญในรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาก็เลยเชื่อว่า คนที่น่าจะเป็นเต็งหนึ่งเต็งจ๋าตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่เราเห็นปรากฏตัวปรากฏกายใกล้ชิดกับคิมจองอึนมากที่สุดโดยเฉพาะในเหตุการณ์สำคัญสำคัญนั่นก็คือคิมโยจองครับน้องสาวแท้ๆของคิมจองอึนพ่อเดียวกันแม่เดียวกันอายุสามสิบเอ็ดปีเด็กกว่าคิมจองอึนประมาณห้าปีเราเห็นคิมโยจองทำอะไรบ้างเราเห็นเธอไปปรากฏตัวเป็นตัวแทนของพี่ชายในงานเปิดโอลิมปิกฤดูหนาวที่เมืองพยองชังของเกาหลีใต้เราเห็น ทางคิมโยจองเนี่ยนะไปอยู่ใกล้ๆพี่ในการประชุมสิงคโปร์ซัมมิตระหว่างคิมกับทรัมป์เป็นคนที่เอาปากกาไปยื่นให้พี่ชายเซ็นเป็นคนที่เอาเอกสารไปยื่นให้พี่ชายนะฮะอย่างในการประชุมฮานอยซัมมิตนะซึ่งล่มลงแบบไม่เป็นท่าเนี่ยนะ ทางคิมโยจองก็ปรากฏให้เห็นนะฮะเป็นภาพตอนที่คิมจองอึนอยากจะสูบบุหรี่คิมโยจองก็ยังเอาที่เขี่ยบุหรี่เนี่ยไปรองให้กับพี่ชายคือเรียกได้ว่าในทางพฤตินัยแล้วเนี่ยตำแหน่งของเธอก็คือเหมือนกับเป็นหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่เป็นคนบริหารจัดการคนรอบตัวคิมนั่นเองเนี่ยนะครับโดยที่ น้องสาวของคิมนะครับถ้าเอาตำแหน่งทางการเนี่ย ทางการเลยตำแหน่งของเธอก็คือเป็นรองผู้อำนวยการคณะกรรมการกลางประจำพรรคคนงานนะครับแล้วก็เมื่อเดือนนี้นี่เองครับเธอได้รับแต่งตั้งให้กลับมาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการโพลิตบูโรซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีอำนาจสูงสุดในพรรคแรงงานอีกครั้งหนึ่งนะครับนอกจากนี้ทางผู้เชี่ยวชาญสหรัฐเขาเชื่อว่าถ้าเกิดคิมจองอึนเป็นอะไรไปก็ตามคิมโยจองอาจจะไม่ได้ ขึ้นมาเป็นผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยแทนพี่ชายแบบถาวรนะฮะเพราะว่าเขายังกลัวกันอยู่ว่าเกาหลีเหนือจะรับได้ไหมกับกรณีที่มีผู้นำเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับอาจจะเป็นไปได้ที่ตัวของคิมโยจองน้องสาวนะฮะอาจจะไปร่วมไม้ร่วมมือกับบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคคนงานผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศที่มีประสบการณ์เยอะ ช่วยกันประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนจนกว่าลูกชายของคิมจองอึนที่ยังเด็กเนี่ยจะโตมาแล้วพร้อมที่จะมาปกครองประเทศต่อไปอย่างน้อยๆคนที่จะมาเป็นผู้นำสูงสุดได้จะต้องเป็นผู้นำทางสายเลือดแล้วทางที่ดีเนี่ยก็อยากจะได้คนที่เป็นเพศชายไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคิมโยจองอย่างที่บอกไปว่าอาจจะไปจับมือกับบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีทั้ง ประธานสภาสูงสุดคนปัจจุบันอาจจะมีทั้งคนที่เคยเป็นตัวแทนนะในการเจรจาด้านนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือมีรัฐมนตรีต่างประเทศคนปัจจุบันแล้วก็ยังจะมีสมาชิกตระกูลกิมคนอื่นๆอีกบ้างนะฮะที่น่าเสียดายวันนี้เวลาไม่พอนะฮะจริงๆอยากจะเล่าว่ามีสมาชิกตระกูลคิมคนอื่นเนี่ยนอกจากน้องสาวอีกหลายคนเหมือนกันอย่างเช่นคิมจองอึนมีพี่ชายนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยสนใจการเมืองเท่าไหร่แล้วก็ยังมีอานะฮะคุณอาก็คือเป็นน้องสาวของคุณพ่อเนี่ยก็ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ใกล้ตัวคิมจองอึนเหมือนกันไหนจะมีคุณอาอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้ชายครับแต่ว่ามีคุณแม่คนละคนกันคือเป็นน้องชายของเอ่อคุณพ่อเป็นน้องชายของคิมจองอิลนะครับและคนนี้ก็มีประสบการณ์ด้านการทูตมาหลายสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในเกาหลีเหนือเนี่ยเวลามีข่าวอะไรเกิดขึ้นก็มักจะเป็นความลับเป็นลับลมคมในเรื่องของสุขภาพของคิมจองอึนล่าสุดนี้ก็เช่นกันติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับส่วนเช้าวันนี้หมดเวลาของรายการ Insider Talk แล้วผมกิตติดิษฐ์ ธนดิษฐ์สุวรรณต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราว